ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลกทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วในตอนนี้ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลกทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วในตอนนี้